ลงทุนอย่างไรให้ใจนิ่งดุจภูผา วันนี้ผมมาเล่าถึงด้านจิตวิทยาการลงทุนอย่างหนึ่งละกันที่ผมว่าถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ผมว่ามันจะทำให้เราตกผลึกทางการลงทุนแล้วเราจะลงทุนได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วใช้คำว่ากินคำใหญ่มากเราสามารถได้ผลตอบแทนระดับ5เท่า10เท่าได้ถ้าเราเข้าใจบทเรียนเรื่องจิตใจในวันนี้นักลงทุนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยเริ่มจุดเริ่มต้นของทุกคนผมว่าคล้ายๆกันหมดนะครับสำหรับนักลงทุนที่มุ่งมั่นนะเราจะเน้นหนักมากว่าเราจะพยายามไปศึกษาและใช้วิชาการในการทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะการประเมินมูลค่าการวิเคราะห์ตัว business model หรืออะไรเงี้ยนะครับเราจะลงลึกถึงตรงนี้เยอะมากผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่พอเราฝึกฝน basic knowledge คือความรู้ขั้นพื้นฐานตรงนี้ในการประเมินมูลค่าได้ในการเข้าใจสิ่งต่างๆของตัวบริษัทได้อย่างดีเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยสิ่งที่เราฝึกฝนเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นเรื่องของจิตใจจิตใจที่บอกว่าแข็งแกร่งดังภูผาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือแต้มต่อที่เราสามารถชนะในตลาดหุ้นได้ซึ่งคำว่าฝึกจิตใจคืออะไรผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างนี้นะว่าสำหรับบางคนเนี่ยคือคิดอีกอย่างเราวิเคราะห์อีกอย่างจากความรู้ความสามารถที่เรามีแล้วเราเก่งพอแล้วนะแต่พอถึงเวลาปฏิบัติเรากลับพ่ายแพ้มันอย่างสมมติตัวอย่างง่ายๆเนี่ยของผมเองเนี่ยผมมีหน้าที่อย่างหนึ่งที่ผมต้องทำเกือบทุกวันนั่นคือการเติมน้ำดื่มหมายถึงว่าผมต้องไปกรอกน้ำจากเครื่องกรองน้ำเนี่ยมาแช่ตู้เย็นให้คุณแฟนรับประทานเย็นๆทุกวันซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยพอมาถึงวันหนึ่งปรากฏว่าผมก็ใช้คำว่าผมขี้เกียจทำแล้วกันปรากฏว่าเขากลับมาเขาก็เห็นว่าอ้าวไม่มีน้ำเย็นๆกินซึ่งผมก็ถูกว่าไปตามระเบียบแต่ผมก็แก้ตัวไปว่าเฮ้ยขอโทษจริงๆเราลืมที่จะกรอกน้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราขี้เกียจซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยมาสะท้อนเห็นเลยนะว่าต่อให้เราแบบมันจำเป็นขนาดไหนหลักการเราแน่นขนาดไหนเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องทำแต่เราไม่สามารถบังคับจิตใจตัวเองได้มันก็ส่งผลเสียในที่สุดเรื่องการลงทุนก็ไม่ต่างกันเลยคราวนี้ผมมองว่าเวลาเราฝึกอะเราแยกเป็น3ประเด็นเลยนะทางมิติทางการลงทุนที่ผมว่าทำให้เราสำเร็จได้สูงอย่างแรกคือความรู้ซึ่งความรู้ไม่มีทางลัดความรู้เนี่ยเกิดจากการศึกษาอย่างหนักไม่ว่าจะฟัง Opportunity Day อ่าน Annual Report แกะงบการเงินอะไรเงี้ยความรู้เนี่ยไม่มีทางลัดเลยต่อมาคือเรื่องของความคิดซึ่งความคิดเนี่ยผมว่ามิติเนี้ยเราสามารถที่จะศึกษาความคิดของนักลงทุนที่เก่งๆได้แล้วยิ่งเราศึกษาบทเรียนจากนักลงทุนที่เก่งๆเท่าไหร่ว่าเฮ้ย case study ที่เขาลงทุนแล้วเขาประสบความสำเร็จได้ผลตอบแทนดีๆมาเนี่ยเขาคิดอย่างไรเขาวิเคราะห์อย่างไรสิ่งนี้ผมว่าเราสามารถเรียนรู้ทางลัดกันได้ใช้คำว่าเรียนรู้ทางลัดกันได้และมิติที่3คือเรื่องของมิติด้านจิตใจซึ่งมิติด้านจิตใจเนี่ยถ้าถามตัวผมนะมันประกอบไปด้วย2ส่วนด้านจิตใจเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนแรกคือส่วนที่เราเนี่ยมีสิ่งที่เรายึดถือทางการลงทุนหรือเปล่าจะเรียกว่าหลักการทางการลงทุนจะเรียกว่าปรัชญาทางการลงทุนจะเรียกว่าไอดอลทางการลงทุนที่แบบเนี่ยเรารู้ว่าเราจะทำแบบเนี้ยเพราะเหตุผลแบบเนี้ยที่มันมาสอดรับกับจริตกับอะไรบางอย่างของเราตรงนี้ผมขอเรียกว่ามันคือปรัชญาการลงทุนของเราดีกว่าถ้าเรามี ชัดเจนกับมันมากๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยหวั่นไหวอ่ะเราจะไม่ค่อยหวั่นไหวกับอะไรมันจะเหมือนแบบจิตใจเราจะแข็งแกร่งดุจภูผาจริงๆและในข้อนี้นะในมิติที่3เรื่องของจิตใจเนี่ย 3.1 เนี่ยก็คือเรื่องของปรัชญาการลงทุนเนาะแต่ 3.2 ที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของสติซึ่งสติเนี่ยโหพูดกันแล้วก็ยาวบางครั้งก็ไปพูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องของ meditation อะไรเงี้ยแต่ผมว่าจริงๆอะ สติเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยไม่ถูกบีบบังคับจากภาวะใดๆไม่ว่าจะเรื่องนึงคือเราไม่ลงทุนเกินตัวเราไม่โลภเกินไปเราไม่หลงจนเกินไปเราไม่กลัวจนเกินไปเราไม่ใส่เงินหมดหน้าตักจนเกินไปคือถ้าเราพยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติ positioning port กลางๆสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราจิตใจเรานิ่งมากและเมื่อไหร่ที่เราค่อยๆขยับเลเวลอะอย่างเช่นสมัยก่อนสมมติเราฝึกขับรถใหม่ๆเนี่ยโอ้โหขับแบบ40กิโลเมตร60กิโลเมตรอะเราก็ว่ามันเร็วแล้วแล้วลองเราไปเหยียบแบบ140 120ดิผมว่าเราใจสั่นอะแสดงว่าเรากำลังฝืนเกินตัวทางการลงทุนในจังหวะแบบนั้นมันก็เลยทำให้เราขาดสติได้ง่ายคือเราใจสั่นเราหวั่นไหวเรากลัวเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราลองใจเย็นๆค่อยๆเริ่มค่อยๆแตะคันเร่งไปเรื่อยๆวันแรกมาฝึกขับ40เป็น60เป็น80เป็น120เราค่อยๆเร่งความเร็วเรื่อยๆทางการลงทุนของเราเอง มันก็จะทำให้เรามีสติตลอดเวลาจิตใจเรานิ่งตลอดเวลาสิ่งนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสลงทุนสำเร็จในที่สุดวันนี้ผมก็ฝากเรื่องของแต้มต่อเรื่องของจิตใจที่แข็งแกร่งดั่งภูผาของการลงทุนไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ